ละครชีวิตรัก ดาวพระศุกร์ตอนที่10จากความเดิมตอนที่แล้ว ดาวพระศุกร์มาอยู่ที่บ้านภาคอย่างอึดอัดใจ เพราะโดนลุมจากคนนั้นคนนี้ไม่หยุด มายารัศมีก็พยายามพูดจาถากถางเธออยู่ตลอดเวลา แม้ว่าฉากหน้าจะเป็นคนดีพูดจาดีกับเธอ แต่ลับหลังมักจะหาเรื่องดูถูกเธอต่างๆนานา ไงจ๊ะดาวพระศุกร์อยู่ที่นี่มีความสุขดีมั้ยจ๊ะ ก็ดีค่ะ คุณมายารัศมี ได้ข่าวว่ากำลังหัดถักเสื้ออยู่เหรอจ๊ะ เห็นนมผ่องบอกว่าสอนยากสอนเย็น อุ๊ยตาย ถักออกมาได้เหมือนของเด็กเล่นเลยอะ อย่าทำเสื้อเลยจ้ะ ทำผ้าเช็ดเท้าดีกว่านะจ๊ะ จะเหมาะกับเธอมากกว่านะจ๊ะดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์เจ็บใจที่โดนว่ากระทบ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ตอบโต้มายารัศมี ถึงอย่างไรมายารัศมีก็เป็นคู่มั่นของภาคเจ้าของบ้าน แต่เพราะไม่ใช่คนยอมใครง่ายๆ เธอจึงยิ้มหวานแล้วประชด ดาวกำลังหัดทำเสื้อให้คุณภาคนะคะ คุณมายารัศมี คุณภาคจะได้มีเสื้ออุ่นๆไว้ใส่หน้าหนาวนี้นะคะ โอ้ย พี่ภาคเขาไม่ใส่หรอกนะจ๊ะดาวพระศุกร์ ของถูกๆแบบนี้ พี่ภาคเขาใส่แต่แบรนด์เนมจ้ะ เก็บผ้าของเธอเอาไว้ทำผ้าเช็ดเท้าให้พี่ภาคดีกว่านะจ๊ะดาวพระศุกร์ แต่คุณภาคเป็นคนสั่งให้ดาวถักให้เลยนะคะ แถมยังบอกด้วยว่าตัวเองชอบสีอะไรไม่ชอบสีอะไร เอ๊ะ ผู้ชายที่ให้ผู้หญิงถักนั่นถักนี่ให้เนี่ย มันยังไงกันนะ เป็นคู่มั่นก็ไม่ใช่ ยังมาใช้เขาอีก ทำไมไม่ใช้คู่มั่นของตัวเองก็ไม่รู้นะคะ คุณรัศมี นางดาวพระศุกร์ นี่แกคิดว่าพี่ภาคชอบแกอย่างนั้นเหรอ ฮะ นางคนอาศัย อะไรกันคะ คุณมายารัศมี มาเรียกนางดาวพระศุกร์ นางนั่นนางนี่ ดูไม่ผู้ดีเลยนะคะ เห็นนมผ่องบอกว่า ผู้ดีเขาจะไม่จิกเรียกหัวกระบาล เอ้ย ไม่จิกเรียกหัวใครว่านาง ขอตัวนะคะ ดาวจะต้องไปทำอาหารให้คุณภาครับประทานค่ะ เฮ้ย นางดาวพระศุกร์ นางเด็กบ้า นางคนอาศัย คอยดูนะ ฉันจะเฉดหัวแกออกไปจากบ้านพี่ภาคให้ได้ คอยดู ดาวพระศุกร์เองก็รู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง จึงออกมาตกปลาเล่น มีผู้ชายคนหนึ่งผ่านมา เธอมองแล้วรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตา เหมือนเคยเห็นที่ไหน จึงจ้องมองเขม็ง เสร็จแล้วเมื่อนึกได้ก็อุทานขึ้น แก คุณผู้หญิงรู้จักผมหรือครับ แล้วนายชื่อแก่หรือเปล่า ใช่ครับ ผมชื่อแก่ เอ จะว่าไปคุณผู้หญิงก็น่าคุ้นๆนะครับ แก่ฉันไง ดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์เพื่อนที่เคยเอาข้าวให้เธอไงจำไม่ได้หรอ เฮ้ยจริงเหรอเนี่ยดาวพระศุกร์จริงๆด้วยเธอสวยจนฉันจำไม่ได้เลยโห ไม่กี่ปีโตเป็นสาวขนาดนี้แล้วเหรอดาวพระศุกร์ ปากหวานนายก็หล่อขึ้นนะแก ฉันดีใจจริงๆที่เธอได้มาอยู่ที่นี่ต้องขอบคุณคุณภาคที่พาเธอมาอยู่ที่นี่ตามคำขอของฉันคุณภาคเนี่ยไม่บอกกันบ้างเลยว่าพาเธอมาแล้วน่ะ อะไรนะแก่น่ะเหรอเป็นคนบอกให้คุณภาคไปรับฉัน ใช่ ฉันเป็นห่วงเธอไปตามหาเธอที่บ้านของคุณนายคุณนายก็บอกว่าเธอหนีออกจากบ้านไปแล้ว ฉันบังเอิญได้มาทำงานกับคุณภาคฉันก็เลยขอให้เขาช่วยตามหาเธอไม่คิดว่าจะเจอโอ้โห โตขึ้นเป็นกองหลายกองเลยล่ะดาวพระศุกร์ แก่บอกขึ้นดาวพระศุกร์สวยขึ้นมากจนเขาตะลึง เขาเคยแอบชอบเธอมาตั้งแต่เด็กแล้วพอเห็นแบบนี้ก็ยิ่งชอบเข้าไปใหญ่แต่ก็ไม่กล้าบอก แล้วนี่นายมาทำอะไรที่บ้านนี้ล่ะ ฉันเอาเอกสารเข้ามาให้คุณภาคอ่ะเขาลืมไว้ที่บริษัท เดี๋ยวค่อยไปก็ได้ฉันขอตกปลาเป็นเพื่อนเธอก่อน เฮ้ยมาสิมาเลยมาเลยแข่งกันสนุกดีแล้วสองหนุ่มสาวก็ช่วยกันตกปลาหัวเราะกันด้วยความสนุกสนานหยอกเย้ากันไปตามประสาเพื่อน แต่มายารัศมีกับภาคไม่คิดแบบนั้น ตายพี่ภาคดาวพระศุกร์นี้ไวไฟจังเลยนะคะเห็นเจอกับพนักงานที่บริษัทของพี่ภาควันนี้เอง คุยเล่นสนุกสนานชวนกันตกปลาหัวเราะต่อกระซิกดังมาถึงนี่เลย เขารู้จักกันมาก่อนดาวพระศุกร์กับแก่เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนหรือว่าเป็นแฟนกันแน่คะหัวเราะเสียงดังเชียว ช่างเขาเถอะอย่าไปสนใจเลยรัศมี ช่างไม่ได้นะคะพี่ภาคเขาเป็นเด็กในปกครองของพี่ภาคถ้าทำอะไรเสียหายมันจะเสียมาถึงพี่ภาคได้ ขอบคุณมากนะรัศมีที่ช่วยเตือนเอาเป็นว่าพี่จะสั่งสอนดาวพระศุกร์เอง ภาคบอกแล้วมองดาวพระศุกร์อย่างไม่ชอบใจ มันเหมือนจะมีความหึงหวงปนมานิดๆอย่างน่าแปลกใจ พอดาวพระศุกร์กลับเข้ามาในห้องนอนภาคก็ตามเธอเข้ามาด้วย หญิงสาวตกใจมากเมื่อหันมาแล้วเห็นภาค คุณภาคเข้ามาได้ยังไงนี่มันห้องส่วนตัวของดาวนะคะ จะหวงตัวอะไรนักหนาล่ะ ตัวเธอเองก็มาจากที่ที่ผู้ชายเข้าออกเป็นว่าเล่นไม่ใช่เหรอฮะ อย่ามาดูถูกกันนะคุณภาค คุณต้องการอะไรพูดมาตรงๆเลยดีกว่า ฉันแค่เข้ามาเพื่อจะบอกว่าตอนนี้เธออยู่บ้านของฉัน เธอไม่ได้อยู่ที่ซ่องแล้วไม่ได้มีหน้าที่รับแขก เธอไม่จำเป็นต้องไปต้อนรับไอ้แก่ขนาดนั้น จะบอกให้นะว่ามันไม่มีเงินให้เธอหรอก คุณภาค ดาวเจ็บใจ สาบานกับตัวเองว่าสักวันเธอจะต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ ฉันอยากให้เธอปรับปรุงตัวทำตัวให้ดีๆสมกับเงิน1 ล้านบาทที่ฉันซื้อเธอมาด้วย คำก็ซื้อสองคำก็ซื้อ วันหนึ่งฉันจะเอาเงินมาวางตรงหน้าคุณ คุณภาค ทำให้ได้ก่อนเถอะ ภาคบอกแต่พอเห็นน้ำตาของดาวพระศุกร์ก็สงสาร เช็ดน้ำตาซะเดี๋ยวจะพาไปเที่ยว อะไรนะ ไปแต่งตัวจะพาไปเที่ยวให้เวลาแต่งตัว5 นาที ภาคบอกแล้วออกไป ดาวพระศุกร์ได้แต่มองตามหลังเขา อะไรของเขาเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีแล้วภาคก็พาดาวพระศุกร์ไปเที่ยวทั้งคู่เที่ยวด้วยกันด้วยความสนุกสนานดาวพระศุกร์มีความสุขมากเช่นเดียวกับภาค เวลาอยู่กับมายารัศมีเขาไม่เคยมีความรู้สึกสนุกและมีความสุขแบบนี้มาก่อน จบไปแล้วนะคะสำหรับดาวพระศุกร์ตอนที่10ค่ะชอบกันไหมคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์ให้กันด้วยนะคะอย่าลืมดูทุกช่องทุกตอนที่เราทำเลยนะคะตอนนี้ที่ช่อง BBZ Gaming กำลังลงเรื่องสะใภ้บ้านนอกค่ะใครดูตรงนี้แล้วก็รีบกลับไปดูสะใภ้บ้านนอกด้วยนะคะ